และตอนนี้พวกนักศึกษาก็ยังไม่กลับมากัน แถวนี้ก็ยังมืดอยู่เหมือนเดิมนะฮะ เพราะว่า วันหยุดยาวก็ยังหยุดยาวอยู่ ไม่มีผู้ใดอยู่ที่นี่เลย มืดตื้อ มีแต่ท้องฟ้าและพระจันทร์ที่ เมฆบดบัง แต่ก็ยังดูสวยงามอยู่ดี
สวัสดีครับวันนี้วันจันทร์ที่31กรกฎาคมนะฮะก็ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะฮะ ลูกค้าก็ยังน้อยอยู่นะเพราะว่ายังหยุดยาวอยู่เลยนะฮะแต่ว่า มันเยอะกว่าเมื่อวานนะแต่ก็ยังไม่เยอะเท่า ที่ควรจะมีตอนเปิดเทอมนะฮะ ก็ เวลามันเป็นแบบนี้ก็ มันก็น่าเบื่อนิดนึงนะฮะเพราะว่าลงไปมันก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรนะฮะพนักงานมาเพิ่มผมก็แบบไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยอ่ะจริงๆผมก็มีหน้าที่คิดเงินของผมไปแหละแต่ว่า ไม่รู้สิปกติแบบผมต้องช่วยเก็บโต๊ะต้องช่วยเสิร์ฟอะไรอย่างงี้ด้วยไงแต่ว่าพอลูกค้าน้อยแบบคนอื่นเขาก็ทำกันหมดแต่ผมเดินไปทำไม่ทันนะฮะ แต่ผมก็ยังเก็บเงินอยู่แต่ว่าผมก็อยากช่วยมากกว่านี้แต่ก็ลูกค้ามันน้อยนะมันก็ทำน้อยแหละเรื่องปกตินะฮะ แต่นั่นแหละอาจจะสังเกตได้นะว่าผมน่าจะง่วงมากเลยนะครับเพราะว่าผมหลับตาพูดนะฮะตอนนี้ง่วงชิบหายเลยอาบน้ำเรียบร้อยเตรียมตัวกำลังจะนอนเรียบร้อยนะฮะวันนี้ อะไรอ่ะวันนี้ซื้อเกมมาเกมหนึ่งจาก Steam เกม Sonic Origin นะฮะ มันเป็นเหมือนแบบ คอลเลกชันอะไรมันเหมือนรวมเกมอ่ะพวกเกม Sonic จากเครื่อง Sega Genesis นะฮะ เครื่องเก่าเลยเครื่องที่ Sonic ออกมา ตอนแรกเลยแบบ Sonic 1 Sonic 2 Sonic 3 Sonic and Knuckles Sonic CD อะไรแบบนี้มันก็มีมานะฮะแล้วแบบขยายหน้าจอให้เป็น widescreen นะให้เป็นแบบ1920 คูณ 10 คูณ 1080 หน้าจออะไรแบบนี้นะฮะก็นะซื้อมาเล่นนะฮะ ไม่รู้ผมอยากเล่นไงผมไอ controller ใหม่มันเล่นเกม Sonic ได้ดีมากเลยเพราะว่าผมเอาไปลองเล่นกับ Sonic Mania ไงแล้วแบบ เล่นโคตรสนุกเลยนะฮะก็เลย ซื้อ Sonic Origin มาเล่นกับไอ controller นี่แหละเพราะว่า ไม่รู้เลยอยากเล่น Sonic นะฮะช่วงเนี้ยแล้วแบบไอ เห็นไอ ที่มันออกมาคอลเลกชันนี้มันก็ดูน่าเล่นดีนะฮะผมเห็นรีวิวไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกเพราะว่า มัน ก็พอมีปัญหาอยู่มั่งแหละนะแต่ว่า ผมก็ไม่ได้อะไรมากนะครับมันก็ยัง Sonic มันก็ยังเป็นเกม Sonic คนนั้นอยู่ดีอะผม ก็ยังเล่นได้ก็ยังสนุกอยู่ดีแหละก็ ซื้อไปแล้วก็เนี่ยเล่นไปวันนี้เล่น Sonic 1ไปแล้วแล้วก็เริ่มเล่น Sonic CD ไปแต่ว่ายังเล่นไม่จบนะฮะ ก็เดี๋ยวก็เล่นต่อไปแล้วกันช่วงนี้มันยังมีเกมอยู่ใน Steam เยอะแยะเยอะแยะมากเลยเฮียที่ยังไม่ได้เล่นนะฮะเดี๋ยวก็ หาเวลาตอนไหนเล่นไปแล้วกันนะฮะวันที่ <laughs> วันที่ทำงานเสร็จแล้วแล้วขึ้นมาแล้วมีอารมณ์จะเล่นเกมนะเดี๋ยวผมก็อาจจะเล่นเกมพวกอะไรที่ผมซื้อมาเยอะแยะ ไปมั่งสักทีนะฮะ แต่ <laughs> นั่นแหละเอ้ย กูจะนอนดีกว่านะฮะกูแบบกูหลับตาพูดแล้วกูไม่ไหวแล้วกูจะสลบเหมือดอยู่แล้วนะกูง่วงมากเลยเอ้ย เมื่อคืนก็นอนไม่ค่อยหลับนะฮะเพราะว่าแอร์เป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ <laughs> แบบเกือบแบบยันตี 3ตี 4แอร์แม่งไม่เย็นนะฮะแต่ว่ามันก็สุดท้ายมันก็เย็นนะฮะแล้วก็ผมก็หลับไปสักทีแต่ว่าก็ผมก็ต้องตื่นมาทำงานเนี่ยก็ง่วงนะฮะแบบผมลงไปสายแล้วแหละเพราะว่ามันไม่ไหวนะฮะตอน 9 โมงตอนที่เราตื่นนะก็เลยขอลงไปสายนิดนึงนะฮะก็ ก็นั่นแหละเอ้ยแต่มันก็ยังง่วงอยู่ดีตอนนี้โอ้ยกูเลิกพูดแล้วกูไปนอนแล้วถ้าไงก็เอาไปเจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ